เอาล่ะ โคลอี้พี่ของเธอคุณย่าและเชฟพร้อมทำอาหารอร่อยๆให้ลินซี่แล้ว เธอต้องการอะไร โอ้ โดนัทงั้นเหรอ โดนัทสีชมพูด้วย โคลอี้พร้อมลงมือ เชฟก็มั่นใจมาก และย่าก็อยากทำให้ลินซี่พอใจเหมือนกัน ย่าเอาแป้งมาและบีบใส่แม่พิมพ์โดนัทขนาดเล็ก ย่าและเชฟกำลังทำโดนัท แล้วโคลอี้ล่ะ อืม แป้งของเธอดูไม่ธรรมดา เธอตัดสินใจว่าโดนัทของเธอจะมีหลากสี เอาล่ะ ในที่สุดเธอก็บีบใส่แม่พิมพ์จนเสร็จแล้ว และก็รอให้สุกเท่านั้น คุณย่าดีใจที่โคลอี้มีความคิดสร้างสรรค์และความตั้งใจ แต่ดูเหมือนว่าเชฟจะไม่พอใจกับเรื่องแบบนี้ เอาล่ะ ดูกันว่าเขามีโดนัทยังไง อืม เขาเอาโดนัทมาหนึ่งอัน และเสียบเม็ดอัลมอนด์เข้าไป ดูน่ากินมาก และจากนั้นเขาจุ่มลงไปในช็อกโกแลตสีฟ้า และก็เพิ่มดวงตาและเขา พวกมันคือโดนัทยูนิคอร์น เชฟพอใจกับสิ่งที่เขาทำมาก คุณย่าก็จะดูโดนัทของตัวเองเหมือนกัน ใช่แล้ว โดนัทน่ากินมาก เธอวางมันใส่จาน แต่ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่แค่นี้ คุณย่าระบายสีด้วยช็อกโกแลตสีชมพู และมันก็ดูแวววาวมากๆ และย่าอยากจะเพิ่มน้ำตาลผงด้วย โอ้ แค่เห็นก็น่ากินแล้ว โอ้ไม่นะคุณย่า อย่าเพิ่งจาม ไม่ไหวเธอจามจนได้ และน้ำตาลกระจายไปทั่ว เอาล่ะ ตอนนี้ถึงตาของโคลอี้ ดูว่าโดนัทของเธอเป็นยังไง เป็นโดนัทที่สดใสมากเลย แล้วเธอจะทำยังไงต่อนะ อ่าฮะ เธอเริ่มตกแต่งด้วยครีมสีเหลืองที่เป็นรสกล้วย และก็บีบใส่โดนัท พูดตรงๆมันออกมาไม่สวยเท่าไหร่ แต่ว่าตอนนี้เธอเอาสตรอเบอรี่มาตกแต่งด้วย มันออกมาน่ารักมาก โอ้ sprinkle ด้วย ต้องใส่ลงไปแน่ๆ แต่เกิดอะไรขึ้นล่ะ เปิดขวดไม่ได้เหรอ เร็วเข้าอีกนิดเดียว นี่มันอะไรกันเนี่ย เปิดสิ โอ้ ดูเหมือนเธอจะพยายามมากเกินไป คุณย่าและเชฟหัวเราะกับสิ่งที่เธอทำ โอ๊ย ให้ตายเถอะ ไม่อยากจะเชื่อเลย ตอนนี้โดนัทถูกตกแต่งแล้ว เอาล่ะ ลินซี่กินให้อร่อยนะ และจานแรกที่เธอเลือกก็คือจานของคุณย่า โดนัทดูน่ากิน แต่รสชาติไม่มีอะไรพิเศษเท่าไหร่ ไปกันต่อ ต่อไปเธอจะลองโดนัทจากเชฟ โดนัทยูนิคอร์นตัวน้อยแสนน่ารัก รสชาติเป็นยังไงบ้าง เธอคิดว่ามันอร่อยละ และโดนัทชิ้นสุดท้ายของโคลอี้ เรารออยู่นะว่าเธอจะว่ายังไง เหลือเชื่อเลย และผู้ชนะก็คือโคลอี้ เก่งมากจ้า ตอนนี้ลินซี่มีคำสั่งใหม่แล้วเธอต้องการพิซซ่า และดูสีหน้าของเชฟเขาพร้อมและจริงจัง โคลอี้ก็ยินดีที่จะทำพิซซ่าแสนอร่อย และแน่นอนคุณย่าก็จะพยายามเหมือนกัน ย่าหยิบซอสพิเศษมา มันเป็นสูตรพิเศษเลย เปิดฝา และเทบนแป้ง จากนั้นใช้ช้อนเกลี่ยให้ทั่ว และขูดชีสลงไปเยอะๆ คุณย่าแค่นี้เหรออ้อยัง ยังมีเปปเปอโรนีด้วย และเอาไปเข้าเตาอบได้ เพื่อทำพิซซ่า คุณย่า ดูทางนั้นสิครับ เชฟดึงความสนใจของคุณย่าไปที่โคลอี้ เธอทำแป้งปลิวไปแล้ว น่าอายจัง แล้วเธอใช้อะไรทำอาหารละตอนนี้ แต่คุณย่าเข้ามาช่วย แล้วมอบแป้งชิ้นใหม่ให้โคลอี้ ตอนนี้โคลอี้ก็สามารถเริ่มทำอาหารของตัวเองได้แล้ว แต่มันคืออะไร เอามาร์ชเมลโล่มาทำไม เธอทาลงไปที่แป้งเลย แล้วอะไรอีกนะ ลูกกวาดสกิทเทิลส์ เธอจะทำอะไรเนี่ย ฉันเข้าใจแล้ว เธออยากทำพิซซ่าหวานๆนะ ไม่ธรรมดาและก็ไม่เหมือนใคร รสชาติจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเราก็จะได้รู้กัน เอาล่ะ โคลอี้พอใจกับงานของเธอมาก และแน่นอนคุณย่าก็สนับสนุนเธอเหมือนกัน แต่เชฟไม่พอใจกับการทดลองแบบนี้ เขาเอาแป้งมาและสีผสมอาหาร โอ้โห ดูสิ แป้งกลายเป็นสีดำแล้ว คุณย่าและโคลอี้ประหลาดใจมาก ตอนนี้เชฟใช้ที่กลิ้ง รีดแป้งพิซซ่าให้เป็นแผ่น เขารีดได้บางมากๆ ดูไม่ธรรมดาเลย ไม่เลวเลย และจากนั้น เขาใช้ช้อนตักซอส และเกลี่ยให้ทั่วแป้งที่ไม่ธรรมดาของเขา มันดูน่าประทับใจจริงๆ ขูดชีสให้เต็มทั่ว และนี่คืออะไร การทดลองอีกแล้วเหรอ เชฟเอาอาหารทะเลมา มีทั้งกุ้งและหอยแมลงภู่ ต้องมีหอยแมลงภู่แน่นอน แล้วก็มะเขือเทศด้วย สุดยอดมาก โคลอี้กับคุณย่าก็พอใจ เอาล่ะ ได้เวลาเอาเข้าเตาอบแล้ว พิซซ่าของโคลอี้ดูสดใส ส่วนของคุณย่าก็ดูเหมือนในรูปเลย เชฟ เป็นยังไงบ้าง สมบูรณ์แบบ เอาล่ะ ในเมื่อทุกคนทำเสร็จแล้ว ก็ได้เวลาให้หนูน้อยประเมิน กินให้อร่อยนะจ๊ะ พิซซ่าสีดำเหรอ แล้วนี่คืออะไรอะเปลือกหอย แย่อย่าแหยงอะหนูจะไม่ลองหรอกนะ แต่พิซซ่าที่สดใสนี่สิ หนูจะลอง แล้วเป็นยังไงล่ะ ชอบไหม โชคไม่ดีที่พิซซ่าของโคลอี้ไม่มีอะไรทำให้ว้าวได้ และชิ้นสุดท้ายพิซซ่าของคุณย่า เห็นไหมทุกคน ลินซี่วางไม่ลงเลย เพราะมันอร่อยมาก คุณย่าชนะค่ะ ยินดีด้วยค่ะคุณย่า ครั้งนี้คุณย่าชนะ และตอนนี้ลินซี่กำลังโชว์รูปเบอร์เกอร์ให้เราดู โคลอี้กำลังคิดว่าเธอจะทำยังไง และดูเหมือนว่าเนื้อดิบเธอไม่อยากจะสัมผัสเลย แต่ว่าเธอคิดอะไรได้แล้ว เธอเอาขนมปังเบอร์เกอร์ออกมา และช็อกโกแลต จากนั้นใช้ช้อนตักช็อกโกแลต และทาที่ขนมปัง เรียบร้อย อืม อร่อย ต่อไปโคลอีเอามาร์ชเมลโล่มา คุณย่าและเชฟคิดว่าไม่ใช่ไอเดียที่ดีเท่าไหร่ แต่ช่างเถอะ คุณย่าก็เอาขนมปังมาเหมือนกัน และก็เริ่มปิ้งเล็กน้อยเพื่อให้มันกรอบ แล้วเชฟล่ะ เหลือเชื่อ เขาโยนขนมปังขึ้น แล้วมันตกลงไปบนเตา เป๊ะมากเลย เก่งมากจ้ะเชฟ ในเวลาเดียวกัน คุณย่าเอาเนื้อสับมา และเริ่มปั้นเพื่อทำเนื้อย่าง ดีมาก โอ้ไม่นะคุณย่ากำลังหลับ เปล่าจ้าเปล่าย่าไม่ได้หลับ เอาละกลับด้านได้ เกิดอะไรขึ้น โคลอี้กำลังย่างมัชเมลโล่ด้วยที่เผา อาจจะดูสนุกแต่ว่ามันไม่ปลอดภัยอย่างแน่นอน มาร์ชเมลโล่สุกเร็วมากและกลายเป็นสีทอง เธอใส่มาร์ชเมลโล่หกชิ้นในเบอร์เกอร์
Wow.
อะไรนะ โคลอี้จะเพิ่มเยลลี่ด้วยเหรอ และก็กดเบอร์เกอร์ของเธอ จริงๆก็ดูไม่น่ากินเท่าไหร่ แต่เธอพอใจนะ เอาล่ะ แล้วก็ถึงตาเชฟแล้ว เนื้อย่างของเขาก็สุกและมีกลิ่นหอมเหลือเชื่อ แล้วทำอะไรต่อนะเชฟ อ๋อ เขาเอาเบคอนมา เอามาทอดเหมือนกัน และจากนั้นก็บีบซอสที่ขนมปัง ตามด้วยผักกาดหอม เนื้อทอด ชีส มะเขือเทศ หัวหอมอีกหน่อย และเบคอน ดูเหมือนเขาจะลืมอะไรบางอย่างหรือเปล่า อ๋อ ใช่แล้ว เชฟเพลินมากจนทำเบอร์เกอร์สูงเกินไป เขาเลยต้องเสียบไม้ให้แน่น และตอนนี้ซุปเปอร์เบอร์เกอร์ของเชฟก็พร้อมแล้ว โอ้ ทุกคนทำเสร็จแล้วกันเหรอย่าก็ต้องรีบเหมือนกัน ย่าเอาหัวหอมแตงกวามา และพยายามทำให้เสร็จให้เร็วที่สุด เธอใช้ซอสมะเขือเทศและมายองเนสราดให้ทั่วเบอร์เกอร์ มันดูเลอะเทอะนิดหน่อย แต่ว่าคุณย่าก็ทำสำเร็จ ย่าชอบนะ โอ้พระเจ้า เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ใช่ โคลอี้กำลังจุดไฟเผาอะไรบางอย่างอีกครั้ง เข้าใจแล้ว เธอต้องการละลายเบอร์เกอร์ ดูเหมือนเธอไม่สามารถหยุดเผาได้จริงๆ โอ้ย ย่าเกือบหัวใจวาย ขอโทษค่ะคุณย่าเสร็จแล้ว งั้นก็ ได้เวลาลองกันแล้ว กินให้อร่อยนะจ๊ะ
Wow!
ลินซี่เบิกตากว้างเมื่อได้เห็นสิ่งที่อยู่บนโต๊ะ
Wow!
เธอสังเกตเห็นเบอร์เกอร์สูงๆของเชฟทันที มันดูน่าประทับใจแล้วรสชาติล่ะ อร่อยมากๆเลย งั้นก็ไปกันต่อเบอร์เกอร์ของคุณย่า แต่ไม่มีอะไรเข้าปากเลย โอ้ไม่นะ ทุกอย่างตกอยู่บนโต๊ะ แต่กินแค่ขนมปังเพียงเดียวก็ไม่อร่อย ลินซี่ไม่พอใจ เอาล่ะ เบอร์เกอร์ของโคลอี้ล่ะ ดูเหมือนลินซี่จะชอบคาราเมลสีแดงที่เคลือบอยู่ เป็นยังไงบ้าง อร่อยไหม อร่อย ดีมากๆเลย ทั้งหวาน และหนูก็มีความสุขพอใจมาก ตอนนี้ได้เวลาตัดสินใจแล้วว่าใครจะชนะ เธอตัดสินใจแล้วผู้ชนะก็คือเชฟ โอ้เย่ ในรอบแรก หนูอยากได้ เค้กแบบนี้เลย ตามรูปเลยนะ ได้แน่นอน เราจะทำมัน โอ้เค้กเหรอ ฉันคือผู้เชี่ยวชาญด้านนี้ เออ เออ แล้วอะไรคือ อ๋อ เค้กเหรอย่าทำได้อยู่แล้ว หลานรัก สิ่งที่เราต้องการแป้งเล็กน้อย ไข่สองสามฟอง และจะขาดนมได้ยังไง ตอนนี้ได้เวลามานวดแป้งกันแล้ว โอ้ ช่างสวยงามจริงๆ ใช่ไหมแม็กกี้ ทำไมต้องทำแป้งโดด้วยคะ ในเมื่อเรามีเค้กสำเร็จรูป ดูสิมันสมบูรณ์แบบแค่ไหน นี่มันไม่ใช่เค้กนะ ซื้อจากร้านงั้นเหรอ นี่มันอะไรกันเนี่ย เอาล่ะ อย่างที่รู้กัน ในระหว่างที่มิกเซอร์ของฉันกำลังทำงานอยู่นั้น นี่แหละที่เราต้องการ ใช่แล้วเหมาะมาก จากนั้นก็แบ่งเป็นห้าส่วนเท่าๆกัน และจากนั้นเราต้องเพิ่มสีสัน ฉันจะสวมถุงมือ แล้วก็นวดแป้งให้เข้ากัน โอ้ใช่แล้ว ตอนนี้เค้กทุกชิ้นมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเท่านั้น ฮะ ว่ามากเลย เค้กของฉันก็ไม่ซ้ำใครเหมือนกัน แต่ชอบเมื่อฉันมีเนยถั่วด้วย ทาที่เค้กชิ้นแรก และจากนั้น ก็ชิ้นที่สองด้วย เรามาลองกันสักหน่อยก็ได้ โอ้อร่อยจัง ได้เวลาทาเค้กชิ้นที่สามแล้ว โอ้ขออีกช้อนนะ โซฟีไม่เห็นหรอกถ้ามันหายไป โอ้ใช่ มันอร่อยมากเลย แม็กกี้เธอทำอะไรนะ อย่าทำแบบนั้นนะ มาดูแยมโฮมเมดที่ย่าทำมาดีกว่านะ ย่าคิดว่าจะใส่ทั้งขวดเลย สวยงามมาก ตอนนี้ก็แป้งโดเส้นๆสำหรับการตกแต่ง สวยจังเลย และนี่คือพายของย่า แถมยังมีกลิ่นหอมมากด้วย ได้เวลาเอาไปอบกันแล้ว เรียบร้อย อยู่ในนี้สักพักนะจ๊ะ ส่วนย่าจะไปงีบสักหน่อย และเค้กของฉันก็พร้อมแล้วล่ะ ได้เวลาเอาเค้กมาประกอบกัน ในแต่ละชั้นของเค้กใช้ใช้ครีมที่สีแตกต่างกัน และสีจะเข้ากับสีของเค้กได้ดีด้วย ตกแต่งด้วยครีมที่ด้านนอกด้วยนะ และตอนนี้เราต้องเกลี่ยให้เนียนด้วยเครื่องมือพิเศษ โอ้ใช่ เค้กออกมาสมบูรณ์แบบมาก แต่นี่ยังไม่หมด ฉันต้องสร้างสายรุ้งแสนหวานด้วยล่ะ จากนั้นก็เอามาวางบนเค้ก และที่มีสายรุ้งจะไม่มียูนิคอร์นได้ไง และด้านข้างเป็นเมฆและก็รูปหัวใจด้วย ดูเหมือนว่าฉันก้าวข้ามตัวเองไปอีกขั้นแล้วนั่นเนี่ย เออ โอ้ นาฬิกาของย่านั่นเอง ได้เวลาออกมาแล้วล่ะ มันสุกแล้วกลิ่นหอมมาก ถึงเวลาเอาให้โซฟีกินแล้ว รอเดี๋ยวนะพวกเธอย่ากำลังไป เอาไม่นะ พวกเขามีเค้กที่สวยงามมาก แต่ของฉันมันห่วยสุดๆเลย ไอเดีย ฉันต้องตกแต่งด้วยลูกกวาด เอ็ม แอนด์ เอ็ม ล่ะ ต้องแบบนี้แหละ โซฟีรีบลองได้แล้ว โอ้ว้าว เค้กเยอะจังเลย เริ่มจากตรงไหนดีนะจำจีมะเขือเปอแปะแกจะเป็นคนแรก งั้นมาลองกัน มันค่อนข้างแห้งอะ กินไม่ได้ด้วยซ้ำถ้าไม่มีโค้ก โอ๊ยเสียใจนะเมกกี้ โอ้ว้าวพายสตรอเบอรี่ของคุณย่า อืมกลิ่นหอมจังเลย แล้วมันก็อร่อยมากๆเหมือนเดิม คุณย่าคะหนูรักคุณย่า โอ้ว้าวนี่มันสวยจังเลยอะ ต้องลองสักชิ้นเดี๋ยวนี้ โอ้ว้าวมันเป็นสีรุ้งทั้งข้างในและก็ข้างนอกด้วยแถมยังนุ่มและอร่อยสุดๆและยูนิคอร์นตัวนี้ก็อร่อยมากๆหนูจะให้ใครชนะดีนะ หืม ก็ต้องเป็นเค้กแต่เชฟไงมันไม่มีใครเทียบเลย โอ้ใช่ฉันรู้จักงานของตัวเองดี เอาล่ะแล้วตอนนี้หนูอยากกินป๊อปคอร์นเหมือนในโรงหนัง มันคืออะไรนะ อ๋อป๊อปคอร์นนั่นเองย่าทำได้ข้าวโพดอยู่นี่แล้ว เออไม่ละ มันต้องใช้เมล็ดแบบพิเศษสิและฉันก็มีมันด้วย ต้องเตรียมภาชนะจากกระดาษฟอยล์ก่อนแล้วก็เทเมล็ดข้าวโพดลงไปอย่างหรูหรา และแน่นอนน้ำมันด้วย เทลงไปที่เม็ดข้าวโพด แบบนี้แหละ และก็ฉันทำไม่ได้ถ้าไม่มีสีสวยๆด้วยนะ เพราะมันจะทำให้ป๊อปคอร์นออกมาไม่เหมือนใครเลย สีตรงนี้และก็สีตรงนี้ด้วย และตอนนี้ก็ได้เวลาเผากันแล้ว ระวังด้วยนะเม็ดข้าวโพดมันกระโดดนะ ฉันคิดว่าพอแล้วล่ะ มาดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง โอ้เยี่ยมมากเลย คุณย่าคิดว่าไงชอบสีนี้ไหมฮะ อย่างที่รู้กันนั่นแหละ โอ้เชฟพวกนี้ สำหรับย่าทุกอย่างต้องมาจากธรรมชาติแค่ต้องเอาเม็ดข้าวโพดออกมาด้วยอุปกรณ์ใหม่ของย่าเท่านั้น แบบนี้แหละ เหลือแค่สังตอนนี้ก็ใส่เนยลงในกระทะเล็กน้อย หรือจะมากกว่านั้นก็ได้นะ จากนั้นก็ใส่เม็ดข้าวโพดลงไปได้เลย และแน่นอนน้ำตาลด้วย เพราะว่าโซฟีของย่าชอบขนมหวานหวานมาก จากนั้นก็ปิดฝา และเราก็รอ โอ้ดูเหมือนมันจะเกิดขึ้นแล้วล่ะ ธัญพืชระเบิดในกระทะระวังด้วยนะ พร้อมแล้ว กลิ่นหอมจังเลย ได้เวลาใช้ส่วนผสมลับแล้ว ฉันจะละลายมัชเมลโล่ในกระทะจนกลายเป็นเนื้อครีม และจากนั้นก็ใส่ป๊อปคอร์นลงไปได้เลย และผสมทุกอย่างให้เข้ากัน และฉันจะได้ป๊อปคอร์นเหนียวๆออกมาหนึ่งลูก หรือว่าลูกบอลหลากสี่ห้าลูกล่ะ เอาล่ะ ได้เวลาเทป๊อปคอร์นลงในชามแล้ว สวยงามจริงๆเลย โอ้ แซมทำอะไรออกมาเนี่ย นี่เรียกป๊อปคอร์นงั้นเหรอ นี่ เอาไปซะ มาเลย เล่นกันอย่างกับเด็กๆนะ ดูนะฉันมีถุงป๊อปคอร์นด้วย แค่ต้องอุ่นเท่านั้น วางถุงบนกระทะ แล้วก็ปล่อยให้มันสุกได้ เออใช่แล้วไม่ต้องยุ่งยากสักนิด เรียนรู้นะทุกคน เดี๋ยวก่อนสินั่นกินอะไรเนี่ย โอ้ เธอกำลังทำอะไรอยู่ อะไรเหรอคะ กินไหม โอ้ ดูเหมือนว่ามันจะระเบิดแล้ว หลบแล้ว โอ้ แม็กกี้ เธอทำอะไรลงไป มันคือป๊อปคอร์นค่ะ ฉันต้องทำความสะอาดเดี๋ยวนี้เลย มีอะไรเหลือรอดบ้างไหมนะ ยังมีอยู่อันนึงอะโทษทีนะโซฟี คิดว่าเธอกำลังลดน้ำหนักแล้วกัน โอ้ว้าว ป๊อปคอร์นเยอะมากเลย แล้วนั่นกินอะไรเนี่ย โอ้ยอะไรกัน แถมยังไหม้ด้วย ไม่อะแล้วนี่สิป๊อปคอร์นของจริง มาลองกันเลย อืม ทั้งหวานแล้วก็ทั้งอร่อย คุณย่ารู้จักหนูดีมาก โอ้แล้วนี่คืออะไรกัน โอ้มันยืดได้ด้วย เจ๋งมาก อืม แล้วยังอร่อยเกินบรรยาย นี่มันดีมากๆ และแน่นอนป๊อปคอร์นนี้ต้องชนะแน่นอนอ๋ออีกหนึ่งคะแนน ฉันเก่งที่สุดเลย และจานต่อไปก็คือแพนเค้ก ทุกคนทำได้ไหม มันคืออะไรนะ แพนเค้กนั่นเหรอ เราต้องทำยังไงอะโอ้จริงจังกันสุดๆเลย ได้เวลาเติมไข่สองสามฟองลงในนม ย่าไม่ยอมแพ้หรอกนะ แน่นอนต้องใส่ไข่ด้วย และจากนั้นก็เติมแป้งเล็กน้อย ตอนนี้จะตีแป้งด้วยเครื่องผสมแบบมืออาชีพของฉัน และคิดว่ารอบนี้ฉันต้องชนะอีกครั้งแน่นอน เธอดีใจเร็วเกินไปนะ ที่ตีของย่าก็ไม่ได้แย่ไปกว่ากันหรอก ย่าตีแป้งด้วยมือตัวเองเสมอ อ่าใช่แล้วเราต้องใส่นม และอะไรอีกนะ แป้งจริงด้วย และก็ไข่ ตกตกลงไปก็ไม่เป็นไรหรอก และตอนนี้ต้องผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ดูเหมือนไม่มีอะไรซับซ้อน แต่ว่าแป้งมันแปลกๆอะทำไมไม่เหนียวด้วย เอาล่ะ ได้เวลาเทแป้งลงในกระทะแล้ว แบบนี้แหละ และตอนนี้เราต้องการช็อกโกแลต ย่าจะทามันบนแพนเค้ก และก็แพนเค้กอีกชั้นหนึ่ง มันออกมาสมบูรณ์แบบมาก อะไรเนี่ย เขากำลังทำอะไรนะ ฉันจะเพิ่มสีเขียวตรงนี้ เรียบร้อย ครบทุกสีแล้วเขย่าเล็กน้อย แบบนี้และแบบนี้ โอ้ใช่ เวอร์อีกแล้ว ดูนะว่าย่าทำอะไรได้ ย่าทำได้ทุกอย่าง ตอนนี้ได้เวลาวาดแป้งแล้ว มันจะไม่ใช่แค่แป้งแพนเค้ก แต่มันคืองานศิลปะละ และก็ส่วนสุดท้าย เป็นรูปเหมือนของโซฟี พร้อมแล้ว อะไรกัน ทุกคนทำเสร็จแล้วอะแต่แป้งของฉันทำไมมันประหลาดอย่างนี้ เอาล่ะ เทลงในกระทะเลยดีกว่า ขอให้ออกมาดีนะ เอาล่ะโซฟีหลานหิวหรือยัง เดี๋ยวนะย่าต้องอยู่ตรงกลางสิกล้าดียังไงฮะย่า ออกไปเลยนะ โอ้ตีกันอีกแล้ว โอ้นั่นกลิ่นอะไรเนี่ย โอ้ไม่นะแพนเค้กของฉันกำลังลุกเป็นไฟ เราต้องรีบเอามันออกมาเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวเธอจะได้รู้กัน เออกลิ่นอะไรกันเนี่ยโอ้แม็กกี้ เธอทำอะไรลงไป อ๋อ หนูคิดว่าแพนเค้กของหนูพร้อมแล้วล่ะ โอ้ว้าว ทุกคนพยายามได้ดีมาก แล้วกลิ่นนี่คืออะไรเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ มีอะไรไหม้อีกแล้วงั้นเหรอ มันคือแพนเค้กของแม็กกี้นั่นแน่ แค่ดูก็สยองแล้ว โอ้ว้าว นั่นคือรูปหนูบนแพนเค้กงั้นเหรอ โว้ใช่แล้ว แล้วรสชาติเป็นยังไง อืม อร่อยมาก เดี๋ยวก่อนนะ ยังมีแพนเค้กของคุณย่าอยู่อ๋อใช่แล้ว มีช็อกโกแลตอยู่ข้างในด้วย เหมือนที่หนูชอบเลย มาลองกัน มันอร่อยมากเลยค่ะคุณย่า ไม่มีใครเทียบได้ นี่คือจานที่ดีที่สุดเลย โอ้ ขอบใจจ้ะโซฟี เป็นไงบ้างล่ะเชฟ